สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หลังจากเฮาเจียคลอดลูกของนางแล้ว นางก็ฝันร้ายว่าลูกของนางหายไป พอนางตื่นมาสาวใช้จึงบอกว่าลูกของนางร้องไห้ไม่หยุดเลย เด็กน่าจะหิวนม เลยจะให้นางมาป้อนนมหน่อย เฮาเจียจึงบอกว่าอย่าเอาเด็กเข้ามา ข้าไม่อยากเห็นนาง สาวใช้จึงบอกว่าชายารองท่านร้องหน่อยเถอะ นางร้องมานานเกินไปแล้ว แล้วเฮาเจียก็บอกว่าจะอุ้มนางออกไปข้าดูแลนางไม่ได้ แม้แต่ตัวข้าเองยังดูแลไม่ได้เลย ข้าให้อะไรนางไม่ได้สักอย่าง เจ้าอุ้มนางออกไป ข้าขอร้องเจ้าเถอะ เฮาเจียก็ได้แต่นอนร้องไห้และพูดคำว่าขอโทษ และโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของนาง ที่ห้องขององค์รัชทายาท เขาเรียกฟางหลูเข้ามา แล้วถามนางว่าข้าได้ยินมาว่าเฮาเจียร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน บ่าวไพร่ก็ลือว่านางโดนของ ข้าว่าจะย้ายนางไปอยู่ข้างเรือน เผื่อนางจะเสียสติฟางหลูจึงพูดว่าห้าวเจียเพิ่งจะคลอดลูกไม่สะดวกจะเคลื่อนย้าย องค์ชายจึงพูดว่าแต่ข้าตัดสินใจแล้ว ที่จวนเรามีคนใหญ่คนโตในราชสำนักมาบ่อยๆ ถ้าข่าวที่นางโดนของแพร่ออกไป ข้าจะไม่อับอายขายหน้าหรอ ฟางหลูจึงพูดว่าองค์ชายเชื่อคนทรงจางมาตลอดไม่ใช่หรอ วันนี้เรียกนางเข้าจวน เหตุใดไม่ให้นางตรวจดูห้าวเจียสักหน่อย ว่านางโดนของหรือไม่ แล้วค่อยตัดสินใจช่วงนี้ห้าวเจียฝันร้าย ร้องไห้ทั้งวัน แล้วยังปวดหลังอยากอาเจียน ข้าว่านางคงป่วย น่าจะเชิญหมอหลวงมาดูสักหน่อย องค์ชายจึงบอกว่า ช่างเถอะ นางหลอกลวงข้ามาตั้งนานขนาดนี้ ข้าไม่อยากกับนาง หรือไล่นางออกจากจวนก็ดีมากแล้ว แล้วยังจะเอาอะไรอีก แล้วจู่ๆก็มีเสียงเด็กร้อง องค์ชายจึงพูดว่า เหตุใดเด็กนี่ร้องทั้งวันไม่ยอมหยุด รบกวนข้าเสียจริง หาคนเอาเด็กนี่ไปส่งเข้าไปในวัง ให้มัวมัวเลี้ยงดู จะได้ไม่ทำให้ข้ารำคาญฟางหลูจึงพูดว่า องค์ชายนี่เป็นลูกสาวแท้ๆของท่านนะ ท่านก็รู้ว่ามัวมัวที่เลี้ยงดูในวัง พวกเขาไม่มีทางเลี้ยงดูได้ดีแน่ องค์ชายหกตอนเป็นเด็กเป็นยังไง ท่านก็เห็นกับตาตัวเอง จะให้ลูกตัวเองไปเดินซ้ำรอยเดิมทำไม องค์ชายจึงพูดว่าแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น สองคนที่เกิดจากอนุก่อนหน้าก็ทำแบบนี้เหมือนกันนี่ นี่มันไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญคือจะต้องคลอดลูกชายคนโตทำให้เสด็จพ่อมีความสุข เจ้าไปหาสตรีดีๆจากข้างนอกมาหน่อย แล้วก็แอบนำตัวเข้ามาในจวนอย่าทำให้กระโตกกระตากไป ฟางหลูจึงบอกว่าท่านจะหาสตรีคนใหม่เข้ามาในจวนตอนนี้หรอ องค์ชายจึงได้พูดว่าในจวนนี้ข้าเป็นคนตัดสินใจ เจ้าก็แค่ทำตามคำสั่งก็พอ ฟางหลูจึงพูดว่าองค์ชายจะหาสตรีใหม่ก็ช่างเถอะ แต่อย่าส่งตัวลูกสาวห้าวเจียออกไปเลย ถ้าไม่ได้จริงๆก็ใส่ชื่อนางเป็นลูกของข้า หลายปีมานี่ข้าก็ไม่ได้มีบุตรธิดา ข้าจะต้องเลี้ยงดูนางให้เติบโตอย่างเต็มที่แน่นอนในอนาคตให้นางได้เป็นลูกสาวคนโตที่เกิดจากพระชายา ออกเรือนไปอย่างภาคภูมิใจ องค์ชายจึงพูดว่าลูกสาวคนโตจากพระชายา เจ้าอย่าได้พูดจาเพ้อเจ้อไปเลย เจ้าจะมีลูกของข้าได้ยังไง ฟางหลูจึงถามเขาว่า องค์ชายท่านหมายความว่ายังไง องค์ชายจึงบอกว่าไม่มีอะไรจะออกไปเถอะ ฟางหลูก็แอบสงสัยว่าองค์ชายจะต้องมีแผนการอะไรแน่ๆ สาวใช้พาเฮาเจียมาห้องห้องหนึ่งและพูดกับนางว่าขอให้ชายารองกักบริเวณสำนึกผิด แล้วสาวใช้ก็มาล็อกประตูด้านหน้า ที่ห้องของฟางหลู สาวใช้วิ่งมาบอกว่าพระชายาข้าสืบเจอแล้วเจ้าค่ะ แล้วนางก็มองไปที่น้ำชา ฟางหลูจึงพูดว่าที่แท้หลายปีนี้ที่ข้าไม่มีลูก ก็เป็นเพราะ และสาวใช้ก็ส่งซองยาให้นาง แล้วพูดขึ้นมาว่า วันนี้คนทรงจางมา เอาของพวกนี้ให้คนขององค์ชาย เมล็ดหยูใช้ เสิงตี้ ตังกุย และชวนชง สำหรับยาพื้นบ้านที่ให้พระชายาดื่มพวกนี้ ก็สืบหาไม่ค่อยเจอ ก่อนหน้านี้ข้าน้อยจับตาดูห้องครัวตั้งนาน ยังสืบไม่รู้ความอะไร ปัญหาอยู่ที่ฝ่ายจัดการน้ำแล้ว พวกเขาต้มพวกนี้ให้เป็นน้ำ แล้วชงชาให้พระชายา พระชายาร้องไห้ออกมาด้วยความโกรธ แล้วพูดว่าทั้งๆที่ขมมาก เหตุใดข้าถึงดื่มแล้ว ไม่รู้รสชาติอะไรเลย ตอนที่ข้าเข้าจวนมาแรกๆ เขาได้ยินว่าข้ามาจากไต้ฉวน ชอบดื่มชาเขียวจากบ้านเกิด เขาบอกว่าจะเก็บน้ำค้างจากบนต้นไม้มาชงชาให้ข้า จากวันนั้น ชาที่ข้าดื่มทุกวัน เขาล้วนให้บ่าวไพร่เตรียมเอาไว้ให้แล้ว เขายังบอกว่าตอนที่ข้าดื่มชาจะต้องใส่น้ำผึ้งให้ข้านิดเดียว เพราะว่าคนซินฉวนล้วนดื่มชากันแบบนี้ ต่อมาข้าถึงได้รู้ว่าคนซินฉวนดื่มชาเดิมที่ไม่ได้ใส่น้ำผึ้ง ข้ากลับคิดว่า เขาแค่อยากให้ชาที่ข้าดื่มมีรสหวานขึ้นมาหน่อย ดังนั้นเขาถึงเอาแผนการนี้มาเอาใจข้า ที่แท้เขาก็หลอกข้าจริงๆ ตอนแรกข้าคิดจะเป็นพระชายาที่ดี ข้าคิดเพียงแต่จะช่วยเขาจัดการเรื่องภายนอกทั้งหมด เขาไม่อยากให้ข้าออกไปข้างนอก ข้าก็ฟังเขาคอยเฝ้าอยู่แต่ในบ้าน เขาอยากจะรับอนุเข้ามาในจวน ข้าก็อดทนได้ นั่นเป็นเพราะว่าข้าชอบเขาจริงๆ ชอบจนกระทั่งตัวข้าเองจะหายไปอยู่แล้ว ข้ากลับไปเชื่อว่าข้าไม่อาจกำเนิดบุตรให้องค์ชายได้ ที่แท้นี่ล้วนไม่ใช่ความจริง แล้วพระชายาก็ดื่มชาถ้วยนั้นอีก นางจึงพูดว่าเมื่อก่อนนี้ชามันหวาน แต่ตอนนี้เหตุใดมันถึงขม นางพูดไปและร้องไห้ไป ที่หน้าจวนองค์ทายาท องค์ชายห้ากับจันกวานก็เข้ามา องค์ชายห้าพูดกับนางว่า เจ้ายังบอกว่าเจ้าไม่เป็นห่วงเฮาเจียอีก แค่ได้ยินว่านางคลอดลูกแล้ว สภาพกลับแย่ลง เจ้าก็มาเร็วกว่าใครเพื่อนเลย แต่ทหารหน้าจวนไม่ให้เขาเข้าไป องค์ชายห้าจึงบอกว่าไม่รู้จักข้าเหรอ ข้ากับพระชายามา พวกเจ้าก็ขวางเหรอ แล้วทหารก็ชักดาบมาขู่ สาวใช้ของฟางหลูเดินออกมา ขออภัยด้วยองค์ชายห้า พระชายาองค์ชายห้า แล้วสาวใช้ก็ดึงทั้งสองคนออกมา องค์ชายไม่อนุญาตให้ใครไปเยี่ยมชายารองในจวน แต่พระชายารู้ว่าเป็นท่านทั้งสองคน จึงได้ให้ข้าน้อยแอบออกมาบอก แล้วองค์ชายห้าจึงถามว่าตอนนี้เฮาเจียเป็นยังไงบ้าง สาวใช้จึงบอกว่าชายารองถูกกักบริเวณ ก่อนหน้านี้นางร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ทั้งกลัวไม่กล้าพบลูก ที่จริงอาการนี้ข้าน้อยก็เคยเห็นที่บ้านนอกมาแล้ว สตรีที่โดนของเช่นนี้ เดิมทีรักลูกของตัวเองมาก หลังจากคลอดลูกเพียงข้ามคืน ก็อยากจะฆ่าลูก อุ้มลูกฆ่าตัวตายไปก็มี ระชายาก็อยากเชิญหมอมาตรวจ แต่องค์ชายไม่ยอม ที่ตำหนักสนมเหอ เสี่ยวเว่ยมาขอพบสนมเหอ เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นว่ารัชทายาทขังฮาวเจียชายารองเขาเอาไว้ ข้าไม่กล้าไปขอร้องพระชายาแห่งแผ่นดิน ทำได้แค่มาขอร้องท่านแล้ว สนมเหอจึงพูดว่ารัชทายาทไม่ใช่ลูกของข้า เรื่องในครอบครัวเขา ข้ายิ่งสอดปากสอดคำไม่ได้ใหญ่ เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าข้ารู้ข้าก้าวก่ายไปเอง เพียงแต่ข้าไม่รู้ว่าวังหลังนี้ นอกจากท่านแล้วจะมีใครที่พอจะช่วยข้าได้บ้าง รัชทายาททำไม่ดีต่อนาง เดิมทีนางก็ทนไม่ไหว ตอนที่คิดวางแผนหนีออกจากจวน ก็พบว่าตัวเองตั้งครรภ์ รัชทายาทอยากได้แต่ลูกชาย นางกลับคลอดลูกสาวออกมา รวมกับซึมเศร้าหลังคลอด ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป เกรงว่านาง สนมเหอจึงพูดว่าเจ้าเป็นห่วงนางมากนะ เสวยจึงพูดว่าคนที่บ้านสอนข้าว่าเป็นสหายกับคนอื่น ประจบตอนเขาสูงส่ง ดูดายตอนเขาล้มลง พี่เฮาเจียไม่มีใครคอยหนุนหลัง หากแม้แต่ข้ายังนิ่งดูดาย นางก็คงอับจนหนทางจริงๆแล้ว เสี่ยวเว่ยคุกเข่าแล้วร้องไห้ ข้าขอร้องท่านแล้ว สนมเหอจึงบอกว่าเจ้าลุกขึ้น เจ้ากลับไปก่อนเถอะ ข้าเหนื่อยแล้ว อยากจะพักผ่อนสักหน่อย เสี่ยวเว่ยได้แต่ร้องไห้และเดินกลับไป มัวมัวจึงพูดว่าชายาชอบชายารองคนนี้ขององค์ชายหกมากนะไหมคะ สนมเหอจึงพูดว่าก็ใช่นะ เด็กคนนี้มีใจที่ซื่อสัตย์ คิดถึงตอนแรกตอนที่ข้าคลอดอิงเจิ้ง อายุยังน้อยมาก ถ้ามีคนอย่างนางอยู่สักคนหนึ่ง ข้าก็คงไม่ถึงกับต้อง มัวมัวจึงถามว่า เช่นนั้นท่านจะช่วยนางยังไง สนมเหอจึงบอกว่าที่จริงก็ไม่ลำบากอะไร ก็แค่ขอร้องฝ่าบาทนิดหน่อย ทางด้านพระชายาต่อให้ไม่พอใจ อย่างมากนางแค่ตำหนิข้าสองสามประโยค ข้าเพียงแต่คิดว่าหลังคลอดข้าก็ซึมเศร้ามาตลอด ทำให้ลูกไม่เป็นที่โปรดปรานไปด้วย ชายาที่เป็นมิตรกับข้าก็ไม่เคยถามไถ่สักประโยค ที่จริงข้าไม่โทษพวกนาง เพียงแต่คนอยู่ในโลก ใครบ้างที่ไม่เจออุปสรรค ใครไม่อยากให้คนอื่นยื่นมือมาช่วยบ้าง ระหว่างที่เสี่ยวเว่ยเดินออกจากห้องสนมเหอ นางก็พบองค์ชายหกรออยู่ องค์ชายหกพูดกับนางว่า หมอหลวงบอกว่าถ้าไม่พบตัวจริงๆ ทำได้แค่จ่ายยาระบายลมปราณตับให้ แล้วองค์ชายหกก็ส่งยาให้เสี่ยวเว่ย เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าจะทำยังไงดี แล้วท่านไม่เข้าไปหรอ เมื่อครู่ท่านบอกว่าจะไปสำนักหมอหลวง ท่านจงใจให้ข้าพบกับท่านแม่ของท่านคนเดียวใช่ไหม องค์ชายหกจึงพูดว่าข้าคิดว่านางไม่เห็นข้าน่าจะพูดได้ง่ายขึ้นหน่อย เหมือนว่าข้าจะคิดผิดไป เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าเดี๋ยวค่อยคิดหาทางกันเถอะ ระหว่างทางที่เขาเดินกลับนั้น องค์ชายหกจึงพูดว่าตอนที่เสด็จแม่คลอดข้าออกมา เหมือนว่ามักจะร้องไห้ตลอดเช่นกัน โดยเฉพาะตอนเด็กๆ เห็นข้าก็เหมือนเห็นศัตรู ข้าก็ไม่รู้ว่าทำไม อาจจะเป็นความผิดของข้าก็ได้ เสี่ยวเว่ยจับมือเขาและพูดว่าอินเจิ้ง บางทีตอนนั้นสนมเหอ อาจจะป่วยเหมือนพี่เฮาเจียก็ได้ นี่ไม่ใช่ความผิดของท่าน หลังจากสตรีคลอดบุตร อารมณ์ก็แปรปรวนได้ง่าย ก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้าขึ้นได้ ถ้าเขาป่วยเข้า บางทีเห็นลูกตัวเอง ก็รู้สึกเจ็บปวดทรมาน ในใจพระสนมคงไม่อยากทำกับท่านเช่นนี้แน่ นางก็เพียงป่วยเท่านั้น ไม่อาจควบคุมตัวเองได้ นี่ก็โทษนางไม่ได้ แล้วก็ยิ่งโทษท่านไม่ได้ด้วย นี่ไม่ใช่ความผิดของท่าน มัวมัวจึงมาบอกว่าองค์ชายหกพระชายารอง สนมเหอมีคำสั่ง เดี๋ยวจะสั่งให้เหวินมัวมัวไปที่จวนรัชทายาท บอกว่าพบนางก็เหมือนกับพบสนมเหอ รัชทายาทไม่อาจจะปิดประตูไม่ต้อนรับแขกแล้ว ที่จวนองค์ทายาทมีคนมาบอกองค์ชายว่าเหวินมัวมัวมาเป็นตัวแทนสนมเหอ จะไม่ไว้หน้านางก็ไม่ได้ เหวินมัวมัวมาพร้อมกับท่านหญิงหยวนอิงและเสี่ยวเวยคารวะองค์ทายาทข้าน้อยได้รับคำสั่งจากสนมเหอมาถามสักหนึ่งประโยค ตั้งแต่ชายารองห้าวเจียคลอดลูก องค์รัชทายาทก็ขังนางอยู่ในห้องตลอด นี่หมายความว่ายังไง องค์ชายจึงพูดว่าพระสนมเหอไม่รู้อะไร ตั้งแต่ห้าวเจียคลอดลูกออกมา ร่างกายก็ยังไม่ฟื้นตัว ข้าจึงให้นางรักษาสุขภาพให้ดี เหวินมัวมัวจึงพูดว่า แต่ตอนนี้ข่าวแพร่ไปทั่วในวังแล้ว ขอองค์ทายาทให้ห้าวเจียออกมาพบด้วย เขาจึงสั่งคนให้ไปตามห้าวเจียออกมา แล้วห้าวเจียก็เดินเข้ามา เสี่ยวเหวยจึงถามว่าท่านเป็นไงบ้าง ห้าวเจียจึงตอบว่าข้าสบายดี พวกเจ้าไม่ต้องกังวลไป หยวนอิงจึงบอกว่าถ้ามีคนบังคับเจ้า เจ้าก็ไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ไปอยู่ที่จวนของพวกเราก่อน องค์ชายจะพูดขึ้นมาว่า ท่านหญิงพูดเช่นนี้หมายความว่าอะไร ห้าวเจียนั้นก้าวดินแดนเลือกมาให้อยู่ในจวนข้า ถ้าไม่ได้รับคำอนุญาตจากข้า นางก็ไปจากจวนนี้โดยพลการไม่ได้ ที่ท่านหญิงพูดมาเมื่อครู่ ต้องสงสัยว่าจะหมิ่นหยามซินฉวนของข้า หยวนอิงจึงพูดว่าข้ามิกล้า เพียงแต่ว่าห้าวเจียนาง แล้วห้าวเจียก็ดึงแขนนางไว้ ท่านหญิง ท่านไม่ต้องกังวล ข้าไม่เป็นอะไรจริงๆ ต่อไปพวกเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ ข้าก็ไม่อยากจะรบกวนพวกเจ้าแล้ว แล้วไม่ต้องมาหาข้าอีกนะ แล้วห้าวเจียก็กลับมาที่ห้องที่โดนกักบริเวณ องค์ชายจะพูดขึ้นมาว่า เมื่อครู่เจ้าร่วมมือได้ไม่เลว ท่าทางโอนอ่อนของเจ้าทำให้คนชื่นชอบเสียจริงๆ ช่วงเวลานี้ลำบากเจ้าแล้ว รักษาตัวให้ดีๆนะ แล้วข้าจะมาเยี่ยมเจ้าอีก ห้าวเจียจึงบอกว่าองค์ชายไม่ต้องมาแล้ว องค์ชายไปทำธุระขององค์ชายเองเถอะ องค์ชายจึงถามว่าเจ้าหมายความว่ายังไง ห้าวเจียจึงตอบว่าไม่ได้หมายความว่ายังไง เพียงแต่ข้าไม่อยากขอความสงสารจากคนที่ข้ารู้สึกขยะแขยงก็เท่านั้น องค์ชายขังข้าไว้ ตีข้า เหยียดหยามข้า ก็เพราะท่านไร้แรงกำลังในราชสำนักไม่ใช่หรอ อาศัยความรักที่หายวับไปของเสด็จพ่อ พึ่งพาพระชายาที่ชาติกำเนิดสูงศักดิ์ แล้วก็ฝากความหวังไว้กับลูกชายที่ยังไม่มาเกิด แล้วองค์ชายก็บีบคอของห้าวเจีย ห้าวเจียยังพูดต่อว่าดูเหมือนกับเข้มแข็ง แต่กลับอ่อนแอ ก็เพียงเท่านี้ ท่านคิดจริงๆหรือว่าถ้าท่านมีหลานชายให้มุกซินฉวน แล้วท่านจะรักษาตำแหน่งของท่านได้ องค์ชายบีบคอนางหนักขึ้น เขาพูดว่าที่กิน ที่ใช้ ที่ใส่ ที่สวมอยู่ ข้าเป็นคนหาให้ทั้งนั้น บ้านแม่ของเจ้าที่เหยียนฉวนก็ไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีข้า เจ้าก็ไร้ค่ายิ่งกว่าสุนัข ได้ฟังเรื่องจริง เจ้าโมโหแล้ว ข้าชอบท่าทางที่เจ้าโมโห เจ้ารู้หรือไม่ เหตุใดตอนแรกข้าถึงชอบเจ้า ว่าเจ้าไม่เหมือนกับเจ้าฟางหลู เจ้าไม่มีอะไรเลย เจ้าทำได้แค่อาศัยจมูกข้าหายใจ เจ้าน่ะ ต้องอยู่ในเรือนนี้ไปทั้งชีวิต มีชีวิตโดยพึ่งพาความเมตตาของข้า เจ้าก็รู้ต่อให้เป็นข้าก็ต้องใช้ชีวิต โดยดูสีหน้าของฝ่าบาท แม้แต่ข้ายังต้องมีชีวิตโดยถูกล่ามตวน แล้วเจ้าล่ะ เจ้าเป็นคนที่ไร้ค่ายิ่งกว่าปลวกมด มีสิทธิ์อะไรไปขอศักดิ์ศรีและความภาคภูมิล่ะ ข้ายังจะมาเยี่ยมเจ้าอีก จำเอาไว้ครั้งหน้าตอนที่ข้าเห็นเจ้า กระดิกหางให้ข้าดูหน่อย เฮาเจียอึ้งกับคำพูดของเขา สาวใช้ของนางถามว่าพระชายารองเป็นยังไงบ้าง นางจึงตอบว่าข้าไม่เป็นไร เจ้าพาเด็กไปหาพระชายา บอกนางว่าขอให้พระชายาดูแลให้ที เฮาเจียก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ระหว่างที่เสี่ยวเว่ยกับหยวนอิงเดินทางกลับ เสี่ยวเว่ยนั่งคิดถึงเฮาเจียตลอด ระหว่างนั้นรถม้าก็หยุด เสี่ยวเว่ยจึงถามคนขับรถม้าว่ารถม้าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าม้าเป็นอะไร ทำไมถึงไม่ยอมเดิน แล้วก็มีแมวดำวิ่งผ่านหน้านางไป เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่ดี หยวนอิงพี่เฮาเจียดูแปลกไป ไม่ใช่ นางแปลกมากๆ ข้าจะต้องกลับไปดู ท่านไปหาอิงเจิ้งนะ แล้วเสี่ยวเว่ยก็วิ่งกลับไปที่จวนขององค์ชายรัชทายาทที่ห้องของเฮาเจีย เฮาเจียถอดเครื่องประดับของนางออกหมด พร้อมกับเขียนจดหมายเอาไว้ นางก็เปิดประตูห้องออกมา เฮาเจียนางคิดสั้น กระโดดลงไปในสระน้ำหน้าห้องของนาง แล้วเสี่ยวเว่ยก็วิ่งมาที่หน้าจวนของชายรัชทายาท ทหารก็ไม่ให้นางเข้าเหมือนเดิม ระหว่างนั้นเสี่ยวเว่ยก็ดึงดาบของทหารออกมา แล้วสาวใช้ของฟางหลูก็บอกว่าพระชายารองฆ่าตัวตายแล้ว เสี่ยวเว่ยเป็นคนไปช่วยนางขึ้นมาจากน้ำ หมอหลวงเข้ามาตรวจเลยบอกว่าเตรียมงานศพเถอะ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าจะเตรียมงานศพได้ยังไง ท่านจะดูแค่ผ่านๆแบบนี้ไม่ได้ ให้พวกเราเตรียมงานศพไม่ได้นะ ท่านจะฝังเข็มและให้กินยาก็ได้ หมอหลวงเลยบอกว่าข้าน้อยฝีมือแพทย์ไปถึงขั้น ชายารองตกน้ำนานเกินไป ชีพจรแทบจะไม่มีอยู่แล้ว เกรงว่านางจะไม่ไหวแล้ว แล้วเสี่ยวเว่ยก็ร้องอย่างเสียสติ ขอร้องให้หมอหลวงช่วย หมอหลวงจึงพูดว่าหมอหลวงสวีอาจจะมีวิธี เขาเคยช่วยคนที่หยุดหายใจไปนานคนหนึ่ง เพียงแต่เขามีฐานะพิเศษ เกรงว่าจะเชิญเข้ามาไม่ได้นะสิ เสี่ยวเว่ยจึงวิ่งออกไประหว่างนั้นองค์ทายาทฟางหลูก็เดินมาพอดี เสี่ยวเว่ยจึงขอร้ององค์ชายไปตามหมอหลวงสวีในวัง องค์ชายจึงพูดว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าหมอหลวงสวีคือใคร หมอหลวงสวีเป็นหมอหลวงประจำพระองค์ของฝ่าบาท ตอนนี้ดึกๆดื่นๆให้ข้าไปหาหมอหลวงสวี ถ้าหากผู้คนคาดเดาว่าอยากรู้อาการป่วยของฝ่าบาท ถ้าลงโทษมาแล้วใครจะรับผิดชอบ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าท่านไม่ไปข้าจะไปเอง องค์ชายจึงบอกกับฟางหลูว่าไปตามนางกลับมา หากมีเรื่องพวกเราสองคนก็ต้องลำบากไปด้วย แต่ฟางหลูไม่เชื่อเขาวิ่งไปหาเฮาเจีย องค์ชายหกพาเสี่ยวเว่ยหยวนอิงมาพบฝ่าบาท ดูแลบอกว่าวันนี้ฝ่าบาทปวดพระเศียร เสวยยาบรรทมไปแล้ว เกรงว่าพวกท่านจะเข้าไปไม่ได้ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วน ท่านต้องให้พวกเราเข้าไปพบฝ่าบาทหน่อยเถอะ องค์ชายหกจึงบอกว่าถ้างั้นจะเชิญหมอหลวงสวีไปรักษาก่อนได้หรือไม่คนดูแลจึงพูดว่าหมอหลวงสวีเป็นหมอประจำพระองค์ของฝ่าบาท ถ้ารักษาภายนอกจะมีปัญหาตามมามากมาย ขอองค์ชายหกเข้าใจด้วย หยวนอิงจึงพูดว่ารบกวนผู้ดูแลเหลียงช่วยหน่อยเถอะ จากนี้พวกเราจะทูลฝ่าบาทเอง ทั้งหมดจะไม่เกี่ยวกับท่านผู้ดูแล ผู้ดูแลจึงบอกว่าวันนี้ไม่ได้จริงๆ ท่านหาคิดวิธีอื่นเถอะ ที่จวนขององค์ชายห้าซันกวานก็รีบออกมา ชายห้าถามว่ามีเรื่องอะไร ซันกวานเลยบอกว่าหยวนอิงส่งข่าวมาบอกว่าฮ่าวเจียเกิดเรื่องแล้วข้าต้องไปเชิญหมอหลวงในวังมาช่วยนาง องค์ชายห้าจึงถามว่านี่เจ้าจะไปเชิญที่ไหนกัน นี่เจ้าเท่ากับบุกรุกวังหลวง ซันกวานจึงพูดว่าสนใจอะไรมากมายไม่ได้แล้ว องค์ชายหกห้ามนางไว้แล้วพูดว่าเจ้าเป็นท่านหญิงตานฉวน บุกรุกวังซินฉวน โทษจะหนักมากขึ้นนะข้าจะไปพบแทนเจ้าเอง องค์ชายห้าก็ดึงทวนของนาง จึงถามว่าเจ้าใช้ทวนเป็นเหรอ เขาไม่ฟังเขาก็แบกทวนของนางออกไป เจ้าอย่าได้บุ่มบามเด็ดขาด แล้วองค์ชายห้าก็มาที่พักของหมอหลวงสวี ทหารก็ห้ามเขาไว้ บอกว่าไม่มีคำสั่งฝ่าบาทห้ามเข้า องค์ชายห้าจึงบอกว่าข้าจะอธิบายกับฝ่าบาทเอง แล้วเขาก็ตะโกนเรียกหมอหลวงสวี แล้วหมอหลวงก็ออกมา ถามว่าใครน่ะ องค์ชายห้าเข้าไปหาหมอหลวงสวีแล้วพูดว่าท่านรีบไปช่วยคนกับข้าหน่อย หมอหลวงได้ถามว่าใคร องค์ชายห้าจึงบอกว่าจะช่วยใครก็เหมือนกัน หลวงจึงบอกว่าไม่ได้ ไม่มีคำสั่งฝ่าบาท ข้าน้อยมิอาจกล้ารักษาโดยพลการเด็ดขาด องค์ชายห้าจึงบอกว่าทำไมท่านถึงคร่ำครึเช่นนี้นะ พรุ่งนี้ข้าจะอธิบายกับเสด็จพ่อให้ดีๆได้หรือไม่ ท่านไปรักษาคนกับข้าก่อน ทหารก็มาขวางเขาไว้ องค์ชายห้าจึงพูดว่าถ้าพวกเจ้าไม่หลีก ข้าจะให้หมอหลวงรักษาข้าอยู่ตรงนี้แหละ องค์ชายห้าเอาทวนมาจ่อที่คอของเขา ระหว่างทางก็มีทหารจะคอยจับเขา องค์ชายห้าเอาทวนจ่อคอเขา แล้วดึงหมอหลวงเสวีเอาไว้ ผู้ดูแลของฝ่าบาทจึงพูดว่านี่เป็นการลบหลู่เบื้องสูง องค์ชายห้าจึงบอกว่าการช่วยเหลือคนจะสนอะไรมากมายขนาดนั้นไม่ได้แล้ว วันนี้ข้าจะพาเขาไปให้ได้ แล้วองค์ชายหกก็เอารถม้ามารับหมอหลวง แล้วบอกให้ทุกคนหลีกไป ผู้ดูแลจึงพูดว่าตอนนี้รีบส่งคนกลับไป เรื่องนี้ยังจะพอปิดบังได้นะ พอให้หมอหลวงสวีสัมผัสกับคนนอกแล้ว โทษในการสอบถามอาการของฝ่าบาท ก็แก้ตัวไม่ได้แล้ว องค์ชายหกจึงบอกว่าพวกเราจะส่งคนกลับก่อนตอนเช้า ขอให้ผู้ดูแลเหลียงผ่อนผันด้วย ระหว่างนั้นฟางหลูก็ช่วยมาดูแลฮ่าวเจีย สาวใช้ของฮ่าวเจียก็พาเด็กมา ฟางหลูจึงตีเด็กให้เด็กร้องออกมา สาวใช้จึงถามว่าท่านทำอะไร ฟางหลูจึงบอกว่าข้าต้องให้ฮ่าวเจียได้ยินเสียงเด็กคนนี้ร้องไห้ ให้นางรู้ว่าบนโลกใบนี้ยังมีเด็กคนนี้ที่รอให้นางฟื้นขึ้นมา นางจะตายไม่ได้ นางจะต้องฟื้นขึ้นมา พอหมอหลวงสวีมาถึงหน้าจวนองค์ทายาทเขาก็ไม่ยอมให้เข้าไปข้างใน องค์ทายาทจึงพูดว่าส่งหมอหลวงสวีกลับวังไป องค์ชายห้าจึงพูดว่าข้าจะดูว่าใครกล้า วันนี้ชีวิตของฮ่าวเจีย พวกเราจะต้องช่วยไว้ให้ได้ เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า องค์ชายพวกเราพาหมอหลวงมาแล้ว ท่านเมตตาให้พวกเราเข้าไปช่วยพี่ฮ่าวเจียด้วยเถอะ องค์ชายรัชทายาทจึงพูดว่า เจ้าต้องรู้นะว่าฮ่าวเจียเป็นของข้า ความเป็นความตายของนางข้าเป็นคนกำหนด เกี่ยวข้องอะไรคนนอกอย่างพวกเจ้า เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่านางไม่ใช่สิ่งของของท่าน นางเป็นคน องค์เจ้าทายาทจึงพูดว่านางเป็นคนอะไรกัน นางพยายามทุกวิถีทางมาอยู่ตรงหน้าข้า ข้าเคยให้โอกาสนาง บัดนี้กลับอยากจะตายในจวนของข้า เพิ่มความอัปมงคล นางอยากตายไม่ใช่หรือ เช่นนั้นก็ให้นางตายไป เสี่ยวเว่ยตบหน้าองค์เจ้าทายาท ท่านมันหน้าไม่อาย องค์เจ้าทายาทก็ตบหน้าเสี่ยวเว่ยกลับ แล้วเอาดาบมาจี้ที่เสี่ยวเว่ย องค์ชายหกจึงถีบเขากระเด็นลงไป แล้วเอาดาบมาจ่อองค์เจ้าทายาท แล้วสั่งให้หมอหลวงเข้าไป องค์รัชทายาทพูดกับองค์ชายหกว่า เจ้าเป็นแค่ลูกอนุ เจ้ากล้าดียังไงนะ ไม่กลัวว่าข้าจะทูลเสด็จพ่อเหรอ องค์ชายหกจึงบอกว่า คิดว่าจะข่มขู่คนอื่น ต้องดูสิ่งตัวเองทำให้ดีก่อน หลายปีนี้พี่รองได้ผลประโยชน์จากฝ่ายทะเบียนราษฎร์อย่างไร ข้ารู้ดีทุกอย่าง ระวังตัวให้ดีเอาไว้ ที่ห้องของเฮาเจีย หมอหลวงสวีกำลังตรวจนาง ฟางหลู่จึงถามว่านางเป็นยังไงบ้าง พวกเสี่ยวเว่ยยืนรออยู่นอกห้อง เสี่ยวเว่ยจะพูดขึ้นมาว่าเข้าไปตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่ออกมาอีก หยวนอิงจึงบอกว่าไม่เป็นไร รออีกหน่อยนะ เสี่ยวเว่ยจะบอกว่าต้องโทษข้า ถ้าปกติใส่ใจนางให้มากกว่านี้หน่อย นางก็คงไม่ทำเช่นนี้แล้ว หยวนอิงจึงบอกว่าจะเป็นความผิดของเจ้าได้ยังไง ล้วนเป็นความผิดของอินซ่ง ในห้องของเฮาเจีย ฟางหลูถามหมอหลวงว่าเข็มก็ฝังแล้ว ยาก็กินแล้ว ทำไมนางไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย หมอหลวงสวีจึงบอกว่าสิ่งที่ข้าทำได้ข้าก็ทำแล้ว ตอนนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาของพระชายารองแล้ว ถ้าฟื้นขึ้นมาก็จะมีชีวิตรอด ถ้าหากไม่ฟื้น แล้วหมอหลวงก็เดินออกไป สาวใช้ของเฮาเจียก็ร้องไห้ออกมา ฟางหลูจึงสั่งว่าห้ามร้องไห้นะ ชายารองของเจ้ายังไม่ตายซะหน่อย ฟางหลูจึงพูดกับเฮาเจียว่า เฮาเจีย เจ้าฟังข้านะ วันนี้เจ้าจะต้องฟื้นขึ้นมาให้ได้ เช่นนั้นรอลูกเจ้าโตขึ้น ข้าจะบอกนางว่าเจ้ายินยอมแต่งเข้ามาเพื่อเป็นชายารองของพ่อนาง พอเจ้าคลอดนางแล้ว เจ้าก็หนีตามผู้ชายคนอื่นไป เจ้าไม่ต้องการนาง เฮาเจีย ถ้าเจ้าไม่อยู่ รอให้นางโตขึ้นมา ข้าจะให้นางเรียนรู้สิ่งเลวทรามจากเจ้าสองคนนั้นให้หมด ถ้าถึงวัยนั้นแล้ว ข้าจะให้เจ้าลอง ให้นางไปเบี้ยล่าง ให้นางแต่งงานกับใครก็ได้ ก็เหมือนเจ้ากับข้า แต่งงานกับคนพาล ลำบากลำบนไปทั้งชีวิต ถ้านางร้องไห้กับข้า ข้าจะบอกนางว่าสมน้ำหน้าเจ้า ใครใช้ให้แม่แท้ๆของเจ้าไม่ต้องการเจ้า ใครใช้แม่แท้ๆของเจ้าทิ้งเจ้าไปเอง เฮาเจีย เจ้าได้ยินใช่ไหม ถ้าเจ้าได้ยินแล้วก็ยังไม่สนใจจริงๆแล้วก็ เช่นนั้นก็ เช่นนั้นเจ้าก็ตายไปก็ดี ถ้าหากเจ้ายังมีเศษเสี้ยวที่ไม่อยากยอมแพ้ มีเศษเสี้ยวที่คิดถึงลูกของเจ้าจริงๆ ข้าขอร้อง เจ้าลืมตาพูดสักหน่อย สักประโยคได้ไหม ฟางหลูร้องไห้ไปก็เรียกเฮาเจียไป แล้วเฮาเจียก็ฟื้นขึ้นมาแล้วพูดว่า ทำไมท่านถึงใช้เป็นตะแผนแบบนี้นะ ฟางหลูจึงบอกว่าจะพูดอะไรนะ เฮาเจียลืมตาขึ้นมาแล้วพูดว่า ทำไมท่านถึงใช้เป็นแต่แผนแบบนี้นะ แล้วหมอหลวงก็เดินมาบอกข่าวคนข้างนอก ชายารองปลอดภัยแล้ว ตอนนี้พ้นอันตรายแล้ว เสี่ยวเว่ยจึงถามว่าพวกเราเข้าไปเยี่ยมนางได้ไหม เสี่ยวเว่ยซันกวานและหยวนอิงก็อยู่ห้องของฮ่าวเจียฮ่าวเจียจึงบอกว่าข้าได้ข่าวว่าพวกเจ้าทำลงไปมากมายเช่นนั้นข้าผิดต่อพวกเจ้า เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่าขอแค่ท่านมีชีวิตอยู่ให้พวกเราทำมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรก่อนหน้านี้ที่ท่านไม่มีความสุขมาตลอดนั่นก็เพราะว่าท่านป่วยต่อไปรักษาสุขภาพให้ดีมีแต่ตัวท่านเองถึงจะล้ำค่าที่สุดหยวนอิงจึงบอกว่าต่อไปเจอปัญหาอะไรต้องบอกพวกเรานะซันกวานจึงพูดว่ายังมีพวกเราทุกคนอยู่ทำไมต้องฝืนทนอยู่คนเดียวล่ะเสี่ยวเว่ยจึงหยิบจดหมายมาคืนฮ่าวเจียต่อไปห้ามทำเรื่องโง่ๆเช่นนี้อีกนะ
อี พี ที่ ยี่สิบห้า จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ อี พี ยี่สิบหก เลยค่ะ